มา มา เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เว้ามาแล้วก็ลงมือเลยพี่น้อง มาลงมือกันเลยนะคะ มาซอยกันเลยพี่น้อง คลุกกับข้าวเจ้าเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำซอสมันแซ่บพี่น้อง ไก่มันยังฮ้อนอยู่พี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อหมู่เจ้า พี่น้องเอ้ย มันแซ่บ มันแซ่บ กินกับข้าวสวยเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวก็เข้ากัน เข้ากันนะคะ อร่อย ทำเองกินเอง ทำเองกินเองพี่น้อง ไก่ไทยมันก็สิเป็นจั่งซี้ ไก่พันธุ์มันก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ถ้าเป็นไก่บ้านมันสิแซ่บส่ำใดเจ้าว่า พี่น้อง ขนาดไก่พันธุ์ยังแซ่บเลยหมู่เจ้า โอ้ย อร่อย เพื่อนๆ ใส่ขมิ้นเยอะๆ พี่น้อง ใส่ขมิ้น ขมิ้นเยอะๆ นะคะ ขมิ้น พี่ใบใส่ขมิ้น ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดนะคะ พวกเครื่องเทศอะพี่น้อง ใส่รากผักชี ใส่ผักชีพี่น้อง เราก็ตำ ตำ ตำร่วมกันนะ ใส่บักพริกพี่น้อง แต่บอกเลยนะ มันแซ่บ มันแซ่บ เนาะ ไก่มันยังฮ้อนพี่น้อง ข้อยกินบ่ได้ ไก่มันฮ้อนหมู่เจ้า มา มา ถามหมู่เจ้านั่นแหละ ถามหมู่เจ้า แล้วข้อยก็ใส่ผักชีลาวนำเด้พี่น้อง ให้มันหอมพี่น้อง ผักชีลาวน่ะ ใส่ผักชีลาวให้มันหอมนะ มันก็หอมอีหลีเด้อพี่น้อง มันหอมหอมเด้อพี่น้อง อร่อย ข้อยน่ะ Bai Buriram กินหยังก็บ่แซ่บคืออาหารอีสานดอกหมู่เจ้า ต่อให้ข้อยกินอาหารฝรั่งชั้นเลิศส่ำใด ข้อยก็งม งมมาหานี่แหละ กลับมาหาอาหารอีสานคือเก่า มาออสเตรเลียใหม่ๆ ข้อยกินอาหารฝรั่งอยู่เด้ ไปๆ มาๆ ข้อยบ่อยากพี่น้อง ข้อยบ่อยากกินพี่น้อง เนื่องจากว่าเราเลือกได้ เนื่องจากว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเองนะคะ ทำกับข้าวเองพี่น้อง จ่ายกับข้าวเอง พี่ใบเลยทำได้นะ ถ้าคนอื่นนะคะ ที่อยู่เมืองนอกที่ว่าบ่ได้ซื้อเอง บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้อง มันเลือกบ่ได้ จำเป็นต้องกินอาหารฝรั่งเด้อหมู่เจ้า อีหลี นี่คือเรื่องจริงนะคะ